DeHome by DeHome พาทุกคนมายังคลองหลวงคลอง3นะฮะ หลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่ได้ออกแบบให้อิงกับบ้านที่อยู่ในเขตเมืองร้อนนะฮะก็จะออกแนวกลิ่นอายมีความเป็น tropical นะฮะขนาดพื้นที่ 24 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำได้แปลงริมนะฮะอยู่หมู่บ้านพฤกษา 13 รังสิตคลอง 3 นี่เองนะครับโซนหน้าบ้านนะครับจอดรถได้ 1 คันนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็สามารถจอดพวกมอเตอร์ไซค์หรือว่าชุดโต๊ะสัก 4 ที่วางตรงนี้ได้เลยนะฮะประตูทางเข้าของตัวบ้านนะครับ จากหน้าบ้านเข้ามานะฮะก็จะมีทั้งประตูโรงจอดรถแล้วก็ด้วยความพิถีพิถันของทีมงานก็ออกแบบให้สอดคล้องกับหลายๆอย่างนะฮะก็จะเป็นงานไม้ของจริงเลยนะฮะให้ความช้อยให้ความวิจิตรบรรจงนะครับก็ทุกอย่างก็ได้คัดสรรมาให้ท่านเจ้าของบ้านเป็นอย่างดีนะครับ ตัวกันสาดหน้าบ้านนะครับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็จุดนี้ที่เจโฮมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น มุม ที่อยู่ด้านริมของหน้าบ้านนะครับก็ตรงนี้จัดสวนให้เป็นสวนหิน เรียบร้อยนะฮะก็ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวสดชื่นเลยนะครับก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่รีสอร์ทส่วนตัวเลยนะครับอันนี้ด้านข้างของตัวบ้านนะครับก็ เราก็ปูกระเบื้องแล้วก็ทำสวนหินให้อย่างดีเลยนะครับมีประตูบานเล็กสามารถ walk in เข้าไปยังตัวครัวของตัวบ้านได้นะครับแล้วก็ด้านข้างของตัวบ้านเป็นประตูสไลด์บานใหญ่ให้เลยนะฮะมาดูในส่วนของตัวทางเข้าหลักของตัวบ้านนะครับทางเข้าหลักของตัวบ้านก็จะมีประตูบานใหญ่นะครับแล้วก็ประตูบานเล็กที่โรงจอดรถนะครับก็สามารถ เลือกเอาได้เลยนะครับว่าจะใช้ประตูไหนเข้านะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกเลย โถงของตัวบ้านก็ได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วก็มีประตูซ้ายขวานะครับสามารถมองออกไปยังตัวสวนหินหน้าบ้านได้นะครับก็ได้วิวที่สดชื่นไปอีกแบบนะครับขยับมานิดนึงนะครับก็ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นส่วนของโซนห้องน้ำนะครับสุขภัณฑ์ก็เราก็เลือกเป็นเกรดพรีเมียมอย่างดีเลยนะฮะติดไฟ ซ่อนแสงให้ด้วยนะครับก็ให้ความอบอุ่นให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ถอยหลังมานะครับจะเป็นส่วนของโซนซักล้างแล้วก็โซนครัวนะครับโซนซักล้างได้เป็นพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะก็สามารถปรับให้เป็นโซนทานข้าวได้หรือว่าโซน โซนเป็นมุมคาเฟ่หรือว่ามุมปลูกต้นไม้รำไรได้นะฮะส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับก็เราติดเป็นเคาน์เตอร์ครัวตัว L ไซส์ใหญ่ให้เลยนะครับ top โต๊ะเป็น top ไม้ของจริงเลยนะฮะก็ได้อารมณ์ความเป็นเนื้อไม้นะครับติดโคมไซส์ใหญ่ให้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นมุมที่มองจากตัวโถงหน้าบ้านออกไปยังหน้าบ้านนะฮะได้ความโปร่งได้ความโล่งเลยนะครับ ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นส่วนของ ห้องเก็บของ service นะครับก็เก็บพวกเครื่องมือช่างจุดนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้พามายังส่วนของชั้น2นะครับชั้น2ประกอบไปด้วย3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับก็เริ่มกันที่ห้องน้ำนะครับอันนี้ห้องน้ำในส่วนของชั้น2นะครับเรา renovate แยกโซน shower โซนขับถ่ายให้เรียบร้อยนะครับก็ชัดเจนนะเรื่องสัดส่วนก็ให้ความ หรูแล้วก็ให้ความเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ห้องนอนด้านหลังนะครับห้องนอนที่3ก็ไซส์ขนาดลงตัวกำลังดีเลยนะครับมีช่องแสงให้2ช่องนะครับ แล้วก็ห้องนอนห้องที่2นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวระเบียงแล้วก็ช่องประตูไซส์ใหญ่ให้เลยนะฮะสามารถออกไปรับลมที่ระเบียงได้เลยนะครับ ในส่วนของห้องท้ายสุดนะครับห้อง master นะครับ ห้อง master เราก็ได้ไซส์ค่อนข้างใหญ่วางเตียงไซส์ใหญ่วางตู้เสื้อผ้าวางโต๊ะทำงานก็ยังมีพื้นที่เหลือๆนะครับแล้วก็ตัวระแนงเราก็ออกแบบให้ความเป็นส่วนตัวกับคนที่อยู่ในห้องนอนแต่คนที่อยู่ในตัวบ้านก็ยังสามารถมองทิวทัศน์ด้านนอกได้นะครับ ตอนนี้ก็พาชมแทบจะทุกซอกทุกมุมของตัวบ้านแล้วนะครับเชื่อว่าหลายท่านสนใจหลังนี้แน่นอนนะฮะเพราะว่าออกแบบได้อย่างมีเสน่ห์เหนือกาลเวลานะครับหลังนี้จะผมขอรายได้ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับดูแลเอกสารให้ครบหมู่บ้านพฤกษา13รังสิตคลอง3 24 ตารางวาแปลงริม3ห้องนอน2ห้องน้ำสาธารณูปโภคครบสนามบินดอนเมืองรถไฟฟ้ามอเตอร์เวย์ทางด่วนแล้วก็มหาลัยและโรงพยาบาลชั้นนำขนส่งสาธารณะบ้านนี้มีวินรถตู้ในหมู่บ้านทักเจโฮมานะครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ